อ่ะอยากทานอะไรก่อนไหมครับ
สำหรับอาอยากดื่มเครื่องดื่มก่อนน่ะ
อ่ะเครื่องดื่ม
อ้าวก็อยากให้สกายทำให้ดูไงเห็นส
อ่ะ
ได้ฮะ
กายเตรียม
งั้นส
เมื่อกี้
มามี
กายเตรียม
ไปเรียน
อะไรเหรอ
มานะ อันนี้เป็นชาชาของร้านสุพรรณิกาขึ้นชื่อของเขาเลย
เรียนละ
เดี๋ยวน้องสกายชง
ชาสุพรรณิกา
เออเทเลย อ่ะ
แหมเหมือนรดน้ำสังเลย
ไม่เป็นไร จับแน่นๆสิ
เออ
ตายนิ้วยังหล่อเลยอะ
จริงนิ้วยังดูดีเลยอ่ะ
เออ นิ้วยังดูดีกว่าหน้าฉันเลยอ่ะคนอะไรเนี่ย
อยาก
โอ้แล้วเนี่ยชิมชิมได้เลยไหม
ของอาไก่เนี่ยเอาไปรดต้นไม้ใหญ่ก่อนเดี๋ยวอาไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้กวนน้ำ
อย่าท้าเหรอ
เปลี่ยนได้อีก อร่อยไหมจ๊ะสกาย
อร่อยมากครับ
ดูสิ อยู่ดีก็ชมเราอะว่าเราอะอร่อย
ไม่ใช่เขาชมเฉาก๊วยมุ้ย
เราจะอวยแล้ว
อาไก่เลือกให้ไงครับเมนูนี้ฮะ
ใช่เห็นไหมดูสิ ปากหวาน